สวัสดีครับ ผมอาจารย์ทศพลบ้านคลองสี่หรืออาจารย์เนสนะครับ เราเข้าสู่โมดูลที่ หก นะครับ เราจะเรียนเรื่อง Financial and Business Planning for Entrepreneur นะครับ หรือว่าการวางแผนการเงินและแผนธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการนะครับ เราจะเรียนกันทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่ หนึ่ง ก็คือ Capital นะครับ Capital คือเงินทุนนะครับ Financial Planning ก็คือการวางแผนการเงิน SWOT Analysis นะครับ ก็คือเทคนิคที่เราใช้ในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมเชิงธุรกิจนะครับ Business Planning นะครับ ก็คือการวางแผนธุรกิจ Reinvent your business model canvas ก็คือเราจะทำการปรับปรุงนะครับ หรือว่า reinvent ก็คือสร้าง business model canvas ใหม่อีกรอบหนึ่ง เราจะเรียกว่าการ reinvent นะครับ ประดิษฐ์ใหม่อีกรอบหนึ่งจากเดิมที่เราเคยเรียนนะครับ ในโมดูลของ business model canvas นะครับ เราผ่านกระบวนการตั้งแต่โมดูลหนึ่งมาจนถึงโมดูลที่ หก แล้วนะครับ ขั้นตอนที่เป็น Final คือเราจะทำการปรับแต่งตัว business model canvas จากที่เราเรียนทั้งหมดเนี่ยมาเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ เราจะเรียกว่า reinvent your business model canvas นะครับ เราจะเรียนทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกันนะครับ การวางแผนการเงินเพื่อสร้างธุรกิจ Financial and Business Planning นะครับ เรามารู้จักของคำว่า financial planning ก่อนหรือว่าการวางแผนการเงินนะครับ การวางแผนการเงินก็เป็นกระบวนการนะครับของการประเมินการเงินของเรา ก็คือการเงินที่เราจะใช้ในการสร้างองค์กรหรือสร้างบริษัท และก็กำหนดนะครับการแข่งขันต่างๆ กับคู่แข่งของเรานะครับ โดยจะเป็นกระบวนการที่ใช้ในการวางแผนกรอบของนโยบายทางด้านการเงินนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการดูแลทางด้านของการเงินขององค์กรของเราหรือว่าธุรกิจของเรานะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าการเงินนะครับ เงินก็เปรียบเสมือนน้ำที่ไปหล่อเลี้ยงต้นไม้ที่เปรียบเหมือนบริษัทของเราครับ ดังนั้นทุกกิ่งก้านสาขาของต้นไม้อะจะต้องมีน้ำไปหล่อเลี้ยง เงินก็เปรียบเสมือนน้ำ ดังนั้นในแต่ละส่วนหรือว่าในแต่ละแผนกของหน่วยงานในการใช้ครับ จะต้องใช้เงินในการลงทุนทั้งหมด ดังนั้นในการจะวางแผนการเงินนะครับ มันจะเป็นวางเสาหลักอีกเสาหนึ่งที่สำคัญนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในเรื่องของการวางแผนการเงิน Business Planning นะครับ หรือการวางแผนธุรกิจ จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับทิศทางของธุรกิจนะครับของเราแล้วก็ Vision หรือว่า Mission นะที่จะวางแมปไปในอนาคตนะครับ ที่เราจะสามารถดึงดูดนะครับในเรื่องของเงินทุนที่เราต้องเอามาช่วยในการทำธุรกิจนะครับ แล้วก็จะจะต้องช่วย กับทีมงานของเราด้วยนะครับ ที่จะทำให้ดึงดูด ให้สามารถจะสร้างธุรกิจร่วมกันได้นะครับ แล้วก็ช่วยกันทำธุรกิจร่วมกันนะครับ ซึ่งจะ support ในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ และการจัดหาแหล่งลงทุนหรือแหล่งเงินที่ปลอดภัยนะครับ ช่วยในการพัฒนาการ communicating การ action ในการจะสร้างธุรกิจนะครับ เพื่อจะทำให้บริหารจัดการในเชิงของ cash flow ที่เกี่ยวกับเงินทุนในการ movement นะครับขององค์กรได้นะครับ ซึ่งในตัว business planning นะครับ จะ cover ทุกอย่างนะครับของการสร้างธุรกิจก่อนที่เราจะไปลง action จริงๆ เราจะต้องทำการวางแผนโครงสร้างของธุรกิจในแต่ละด้านให้ครบวงจรซะก่อนนะครับ ซึ่งในการทำอันนี้ครับเราก็จะใช้ตัว business planning นะครับ โดยการจะเขียนเป็นแผนธุรกิจนะครับขึ้นมานะครับ เพื่อจะทำให้เปรียบเสมือนเป็นคัมภีร์ครับหรือเป็นหลักปฏิบัติ ที่เราได้วางแผนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะทำตามแผนที่เรากำหนด เพื่อจะไปสร้างธุรกิจจริง ๆ ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราต้องมีการทำ business planning ก่อน โดยเราจะเรียนทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับก็คือ capital นะครับ capital หรือว่าเงินทุนนะครับ เราจะเรียนเรื่องของความสำคัญของเงินทุน และก็แหล่งที่มาของเงินทุน สอง financial planning นะครับ ก็จะเรียนเรื่องการวางแผนการเงินนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยการจัดหาแหล่งเงินทุนนะครับ วิธีการลงทุนนะครับ การทำวิธีทำรายรับรายจ่าย SWOT analysis นะครับ เป็นการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางการตลาดของธุรกิจนะครับ ที่จะบอกทั้งจุดเด่นจุดอ่อนนะครับ โอกาสและก็อุปสรรคต่างๆ เราจะสามารถจะวางแผนจะบริหารจัดการ หรือจะวิเคราะห์สิ่งเหล่านั้นอย่างไรนะครับที่จะทำให้บริษัทของเราหรือว่าธุรกิจของเราอยู่รอดและประสบความสำเร็จได้นะครับ สี่ ก็คือ business planning นะในที่นี้จะอธิบายในเรื่องขององค์ประกอบที่สำคัญในแผนธุรกิจนะที่เราจะทำการเขียนจริงๆนะครับ แล้วก็ออกแบบวางแผนจริงๆนะครับ ห้า ก็คือ reinvent your business model canvas นะเราจะทำการปรับปรุง business model canvas ให้สมบูรณ์นะครับ จากที่เราเคยเรียนของตัว business model canvas ไปแล้วเนี่ย เราได้ลองทำการสร้างเวอร์ชันที่เป็น draft แล้ว ในครั้งนี้ครับอาจารย์อยากจะให้เราทำการ reinvent นะครับ ก็คือประดิษฐ์ใหม่หรือว่าปรับปรุงใหม่เพิ่มขึ้น เพื่อให้เป็นเวอร์ชันของ business model canvas ที่สมบูรณ์นะครับ โดยเรานำความรู้ที่ได้ครับจากโมดูลที่ หนึ่ง จนถึงโมดูลที่ หก ปัจจุบันนะครับ มาทำการสกัดวิเคราะห์นะครับ ความรู้ที่เราได้แล้วมาปรับปรุงตัว business model canvas ใหม่ให้สมบูรณ์นะครับ และเพื่อให้เกิดการประสบความสำเร็จในการออกแบบ แล้วก็วางแผนที่ดีที่สุดนะครับ ก็จะเป็นการทำ reinvent your business model canvas นะครับหนึ่งนะครับ capital หรือว่าเงินทุนนะครับ ความสำคัญของเงินทุนและแหล่งที่มาของเงินทุน นะครับ Capital and Source of Finance เรารู้อยู่แล้วครับ Capital หรือว่าเงินทุนมันก็คือเงินตรานะครับที่องค์กรธุรกิจจัดหามา เพื่อจะนำมาใช้ในการบริหารกิจการธุรกิจของเรา ทั้งเงินสดหรือว่าเป็นสินทรัพย์อื่นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นที่ดินนะครับ อาคารอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่ากิจการนะครับจะนำมาลงทุนนะครับ เพื่อจะทำให้กิจการดำเนินกิจการของตัวเองได้นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือจะเพื่อให้ผลตอบแทนนะครับจากการลงทุนนะครับอย่างคุ้มค่า เงินทุนนะครับมีความสำคัญต่อธุรกิจนะครับ เพราะว่าเป็นปัจจัยในการจะดำเนินธุรกิจอะตั้งแต่เงินทุนในการจัดตั้งกิจการและ เงินทุนในการเริ่มต้นทำธุรกิจ และก็เงินทุนในการดำเนินกิจการ นะครับ เงินทุนที่ทำให้การผลิตการซื้อขายและการดำเนินงานต่างๆ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำให้ธุรกิจขยายตัวได้อย่างรวดเร็ว อันนี้ครับก็คือเงินทุนนั่นเองก็คือเงินที่เราจะเอามาใช้ในการสร้างธุรกิจทั้งหมดในแต่ละด้าน นะครับ ประโยชน์นะครับก็คือจะเพื่อใช้ในการจ่ายตามความจำเป็นนะเพื่อเป็นเงินสดสำรองไว้ยามฉุกเฉินแล้วก็เพื่อเป็นการสะสมมูลค่า นะครับ อันนี้คือนิยามและก็ประโยชน์นะครับของ Capital นะครับหรือว่าเงินทุน นะครับ ซึ่งเงินทุนนะครับเราจะสามารถแบ่งออกได้ สอง ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเราเรียกว่าเป็น Fixed Capital นะครับหรือว่าเงินทุนคงที่นะครับ เงินทุนคงที่ก็คือเงินทุนนะครับที่องค์การธุรกิจก็คือธุรกิจหรือว่าองค์กรของเราอ่ะจัดหามานะครับ เพื่อจะนำมาใช้ในการจัดหาทรัพย์สินที่ถาวรก็คือซื้อทรัพย์สินที่ถาวรเราเราจะเรียกเป็น fixed asset นะครับก็คือทรัพย์สินหรือว่าสินทรัพย์ที่อายุการใช้งานนะครับนานกว่า หนึ่ง ปี นะครับยกตัวอย่างเช่นแบบเงินทุนคงที่อ่ะที่องค์กรจะนำมาใช้อ่ะยกตัวอย่างเช่นการลงทุนซื้อที่ดิน สร้างอาคารสถานที่ซื้อเครื่องจักรนะครับหรือว่าซื้อเครื่องใช้สำนักงานต่างๆ ที่เป็นเงินแบบ คงที่ที่ต้องซื้อต้องใช้แน่นอน เราจะ fix ไว้จะเรียกเป็น fixed capital เราจะเรียกทรัพย์สินเหล่านั้นนะครับว่าทรัพย์สินคงที่หรือว่า fixed asset นะครับยกตัวอย่างเช่น land ก็คือที่ดิน building ก็คือตึกอาคารสถานที่ factory ที่เป็นพวกอุตสาหกรรมโรงงานหรือเป็น furniture เป็น equipment ที่เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับซึ่งเราสามารถแบ่งประเภทของ fixed asset หรือว่า asset ที่เป็น ทรัพย์สินคงที่ครับจะมีทั้งแบบที่เป็น tangible asset ก็คือที่จับต้องได้กับ intangible assets ก็คือทรัพย์สินที่จับต้องไม่ได้นะครับ ทรัพย์สินที่จับต้องได้ครับ หลักๆที่อาจารย์บอกเราคือพวก land ก็คือที่ดิน building นะครับเป็นตึก เป็น machine นะครับ หรือเป็นคลังสินค้าต่างๆนะครับที่จับต้องได้นะครับ intangible assets ก็พวก brand recognition การทำให้แบรนด์เราเป็นที่จดจำอย่างเงี้ยครับ หรือเป็นทรัพย์สินทางปัญญาลิขสิทธิ์ต่างๆครับ พวกนี้เราจะเรียกเป็น intangible assets ก็คือ assets ที่ไม่ได้เป็นระดับ physical ที่จับต้องได้ แต่เป็นรู้ถึงจิตใจหรือว่ารู้ถึงแบบ brand recognition เนี่ยการจดจำของแบรนด์ พวกนี้เราจะเรียกเป็นทรัพย์สินที่เป็นทรัพย์สินแบบ intangible assets นะครับ แต่รวมทั้งหมดทั้ง สอง แบบเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น fixed asset นะครับ ก็คือทรัพย์สินที่คงที่ ซึ่งเราจะต้องมี fixed capital ก่อนก็คือเงินทุนคงที่ที่จะมาซื้อสิ่งเหล่านี้นะครับ ประเภทที่สองนะครับ เราจะเรียกเป็น working capital หรือว่าเงินทุนหมุนเวียนนะครับ ก็คือเงินทุนนะครับที่องค์การธุรกิจจัดหามา เพื่อจะนำมาใช้ในการจัดหาทรัพย์สินที่เป็นการหมุนเวียนที่จะใช้ภายในกิจการของเรา เราจะเรียกทรัพย์สินที่ดำเนินกิจการเหล่านั้นนะครับว่า working assets ก็คือทรัพย์สินที่มีอายุการใช้งานนะครับไม่เกิน หนึ่ง ปีโดยประมาณนะครับ ซึ่งเงินทุนหมุนเวียนนะครับของธุรกิจที่จะนำมาใช้ยกตัวอย่างเช่นการซื้อพวกวัตถุดิบนะครับ ซื้อสินค้า การจ่ายค่าจ้างแรงงาน จ่ายค่าเบี้ยประกันภัย จ่ายค่าขนส่ง จ่ายค่าโฆษณา หรือว่าจ่ายค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ที่เป็นเงินที่หมุนเวียนในแต่ละสัปดาห์ แต่ละเดือนหรือแต่ละปีพวกนี้ครับ ที่ไม่ได้ซื้อทีเดียวเก็บไว้ระยะยาว แต่เป็นการหมุนไปในแต่ละรอบ เราจะเรียกอันนี้ครับว่า working capital ก็คือเงินทุนหมุนเวียนนะครับที่เลี้ยงบริษัทในแต่ละวัน แต่ละเดือนแต่ละปีนะครับ จะต่างกันนะครับ โดย working capital formula หรือว่าสูตรที่เราใช้ในการหาเงินทุนหมุนเวียนนะครับ จะมีค่าเท่ากับ current assets ก็คือ assets หรือว่าทรัพย์สินที่เราใช้อยู่ปัจจุบันไปลบกับตัว current liabilities ก็คือหนี้สินที่มีนะครับก็คือทรัพย์สินปัจจุบันลบหนี้สินที่มี ทรัพย์สินปัจจุบันยกตัวอย่างเช่น พวก property อย่างเงี้ยครับ หรือเป็น inventory เป็น cash นะครับ เงินสดที่มีไปลบกับตัวหนี้สินปัจจุบันนะครับ พวกที่เราต้องจ่ายอยู่แล้ว พวกค่าจ้างนะครับ ค่าเช่า ค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ค่าภาษีพวกนี้ครับ พอหักเสร็จนะครับ ก็จะเป็น working capital ก็คือเงินทุนหมุนเวียนที่เราต้องมีพวก cash เงินสดที่เราต้องจ่าย หรือเก็บไว้ทำให้มันเกิดการหมุนเวียนนะครับ หรือว่า inventory เป็น operating expense ค่าใช้จ่ายของการทำดำเนินการต่างๆ พวกเนี้ยก็จะเรียกเป็นเงินทุนหมุนเวียนหรือว่า working capital นะครับ ดังนั้นเงินทุนนะครับของการสร้างบริษัทหรือว่าการทำธุรกิจนะครับ เราจะรู้จักก็คือ fixed capital เงินทุนคงที่ที่เราต้องใช้ ในการซื้อทรัพย์สินต่างๆนะครับ มีทั้งแบบที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้นะครับ พวกจับต้องได้ก็พวกที่ดินนะครับ ตึกสถานที่เฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์ต่างๆ เครื่องจักรต่างๆ ที่จับต้องไม่ได้คือการสร้างความจดจำพวก brand recognition หรือทรัพย์สินทางปัญญาลิขสิทธิ์ ต่างๆ หรือเครื่องหมายการค้าต่างๆ ที่เป็นแบรนด์ของเรานะครับ ที่ที่เป็นเชิงการจดจำนะครับ ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ประเภทที่ สอง คือ working capital ก็คือเงินทุนหมุนเวียนที่เราใช้เงินที่ต้องใช้ในการหมุนเวียนเลี้ยงบริษัทไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือจะเอาทรัพย์สินปัจจุบันไปลบกับหนี้สินปัจจุบันที่มีนะเราจะได้เป็น working capital ออกมานะครับ มาดูแหล่งที่มาของเงินทุนนะครับ หรือว่า source of finance นะครับ แหล่งที่มาของเงินทุนนะครับสำหรับใช้ในการลงทุนเพื่อจะสร้างกำไรให้กับธุรกิจนะครับ เงินทุนที่ผู้ประกอบการนะครับนำมาใช้เริ่มต้นธุรกิจอ่ะ ส่วนแรกเลยโดยปกติก็ใช้เงินตัวเองก็คือเป็นเงินของเจ้าของ หรือเงินทุนที่จากการกู้หนี้ยืมสินมาที่ก่อหนี้ขึ้นมา หรือเงินกู้แหละนะที่ที่ธนาคารยอมให้เรากู้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบนะแต่แบบแรกง่ายสุดก็คือเป็นการใช้เงินของเจ้าของเอง หรือกู้ธนาคารขึ้นมาเพื่อสร้างธุรกิจนะครับ โดย หนึ่ง ก็คือความต้องการเงินทุนระยะสั้นนะพวก short term financing อะครับก็คือพวกเงินทุนหมุนเวียน บัญชีลูกหนี้หรือว่าสินค้าคงเหลือ ความต้องการเงินทุนระยะยาวนะครับเป็น long term financing นะครับก็คือที่ดินอาคารเครื่องจักรเครื่องใช้หรือว่าเครื่องตกแต่งและอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งแหล่งเงินทุนนะครับหลักๆนะครับที่จะสกัดมาคือเอาหลักๆเลยสองแบบด้วยกันแบบแรกคือแหล่งเงินทุนของเจ้าของหุ้นส่วนและก็รายได้ของบริษัทเมื่อเปิดธุรกิจแล้วนะครับ ก็คือเงินออมส่วนตัวของเจ้าของเองนะในการจะหาแหล่งเงินทุนก็คือเงินตัวเองอะนะนะครับ หรือเงินของหุ้นส่วนถ้าเรามีหุ้นส่วนนะครับ หรือว่าการขายหุ้นให้นักลงทุนหรือบริษัทอื่น มาร่วมเป็น co-founder หรือเป็นเจ้าของร่วมด้วยนะครับสำหรับเราจะเพิ่มทุนไปช่วยหรือว่าไปขยายกิจการของเราเพิ่มขึ้น ก็อาจจะต้องมีนักลงทุนเข้ามาช่วยนะครับ เพื่อจะเพิ่มเงินทุนของเรานะครับ หรือแบบที่ สาม ก็คือกำไรที่ได้จากการทำธุรกิจ ก็คือเปิดธุรกิจก็ได้กำไรธุรกิจก็จะเป็นเงินทุนที่เป็นเงินทุนของบริษัทของเรานะครับสองก็คือแหล่งเงินทุนที่กู้หนี้ยืมสินมา ซึ่งจะก่อหนี้ให้กับผู้ประกอบการโดยตรงนะครับ เช่น การกู้ยืมเงินธนาคารพาณิชย์เนี่ยครับ ผู้จำหน่ายสินค้าให้สินเชื่อระยะสั้นนะครับ หรือเป็นผู้ผลิต และก็ผู้จำหน่ายอุปกรณ์ พวกเป็นแบบสัญญาขายแบบผ่อนชำระให้เราอย่างเงี้ย หรือเป็นบริษัทการเงินนะครับที่ซื้อสัญญาการขายผ่อนชำระจากธุรกิจ หรือเป็นพวกบริษัทประกันภัยนะครับ ให้เงินกู้ระยะยาว เก็บค่าเบี้ยประกันตามกรมธรรม์ ประกันภัยก็ได้นะครับฉะนั้นมันมี สอง แบบคือแบบแรกคือเงินแหล่งเงินทุนจากเจ้าของเองหุ้นส่วนหรือว่ารายได้ที่ได้จากบริษัทนะครับสองก็คือเป็นแหล่งเงินทุนที่เรากู้หนี้ยืมสินมานะซึ่งเราจะเป็น เป็นหนี้นะครับเริ่มต้นนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเป็นแหล่งเงินทุนพื้นฐานเบื้องต้นที่เราต้องดูนะว่า เราจะใช้เงินทุนแบบไหน นะครับ ในนี้อาจารย์ก็ได้รวบรวมประเภทของแหล่งที่มาของเงินนะครับ ซึ่งสามารถแบ่งได้ทั้งหมด สาม หมวดหมู่ด้วยกัน นะครับ หมวดแรกก็คือเป็นถ้าเรามองในเรื่องของแหล่งที่มาของเงินทุนที่อิงตามเวลานะครับ ก็จะมีทั้งแบบ แหล่งที่มาที่เป็นเงินทุนแบบ long term ก็คือใช้ระยะยาว หรือเป็นแบบ medium term นะระยะกลาง หรือเป็นแบบ short term คือใช้แบบระยะสั้น นะครับ พวก equity share นะครับ ก็คือเป็นพวกหุ้นทุนนะครับ หรือเป็น preference share นะครับ เป็นหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ หรือเป็นพวก internal accrual ก็เป็นเงินคงค้างภายใน นะครับ หรือเป็นพวก debenture หรือ bonds นะครับ ก็คือพวกเงินกู้นะครับ หรือว่าพันธบัตร internal accrual นะครับ ก็คือเงินคงค้างภายในนะครับ หรือเป็น debenture bonds นะครับ ก็คือเป็นหุ้นกู้พันธบัตร หรือเป็น term loans นะครับ ก็คือก็คือเงินให้กู้แบบระยะยาว venture funding เนี่ยครับ เป็นร่วมทุนนะครับ หรือเป็น asset securitization ก็คือการแปลงสินทรัพย์เป็นทรัพย์สินเนี่ยครับนะครับ หรือเป็นการเงินต่างประเทศนะครับ แหล่งที่มาของเงินทุนนะครับ ถ้าแบบระยะยาวนะ หรือจะเป็นแบบระยะกลางก็พวก preference share นะครับนะครับ หรือเป็นเงินกู้ครับระยะกลางกับสถาบันการเงินต่างๆนะครับ หรือ รัฐบาลนะครับ หรือเป็น ธนาคารนั่นเองนะครับ หรือเป็นลักษณะของเงินเช่า หรือเป็นการเช่าซื้อนะครับ ถ้าเป็นแบบ short term ก็พวก trade credit ก็คือการเครดิตการค้าครับนะครับ แล้วก็หรือเป็น short term loan นะครับ ก็เป็นเงินกู้นะครับ ให้กู้ระยะสั้น fixed นะครับ position ก็คือเป็น fixed fixed deposit นะครับ คือเป็นเงินฝากนะครับ หรือเป็นการได้รับนะครับเงินจากลูกค้าล่วงหน้านะครับ หรือเป็นพวกเราเป็นเจ้าหนี้นะครับ เราก็จะได้เงิน หรือเป็นพวก factoring service นะครับ หรือ bill discounting นะครับ ก็คือเป็นส่วนลดการเรียกเก็บส่วนลดต่างๆ พวกนี้ก็เป็นแหล่งเงินทุนนะครับที่อิงตามเวลา นะครับ ถ้าอิงตาม ownership control นะถ้าเราเป็นเจ้าของคือเป็นเป็นเงินส่วนของเรานะครับ หรือเป็น เงินที่ได้ที่เราเก็บไว้นะครับ หรือเป็นพวกหุ้นกู้แปรสภาพอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเป็นการร่วมทุนนะครับของผู้ร่วมลงทุนด้วยกันนะครับ หรือของเอกชนนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการกู้ยืมเงินนะครับ จากสถาบันการเงินนะครับ แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับ แล้วก็หุ้นกู้นะครับที่เกี่ยวข้อง แต่ถ้าเราเรียงตาม source of generation นะครับ ก็จะแบ่งเป็น internal กับ external นะครับ ก็คือภายในกับภายนอกนะภายในก็พวก equity capital นะครับ preference capital นะครับ หรือเป็นรายได้นะครับที่เราเหลือนะครับจากการทำธุรกิจนะก็จะใกล้เคียงกับตัวแบบเดียวกันตัวกับ own อันนี้เลยนะครับ owner อันนี้นะครับ ถ้าแบบ external นะครับ external ก็คือเป็นเป็นแหล่งเงินทุนที่ได้มาจากภายนอก ก็จะพวกกำไรที่เราคงเหลือนะครับ หรือว่าเป็นการลดพวกเงินทุนหมุนเวียนที่เราใช้หล่อเลี้ยงบริษัทนะครับ หรือเป็นการขายทรัพย์สินของเรานะครับ และก็อื่นๆนะนี้ที่จะยกตัวอย่างมาเป็นเบื้องต้นนะครับของประเภทแหล่งที่มาของเงินทุนที่เราจะใช้ในการสร้างธุรกิจ หรือหาเงินเข้าบริษัทนั่นเอง เพื่อทำให้ธุรกิจดำเนินไปได้นะครับ